เฮ้ย เอาจิ๋วหลับเหรอนี่เดี๋ยวกูไปทำงานก่อนเพื่อน แล้วในตู้เย็นมีอะไรมึงก็จัดการกินแล้วกันถ้าไม่มีร้านค้า
ได้ได้ได้เดี๋ยว
ทำเผื่อกูด้วยกูออกไปพักเดียว
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหาไปซื้อไปหาซื้อของ
น้ำน้ำกินน้ำ
เอ้ย มึงเอานาฬิกากูไปขายแล้วเหรอวะโอ้มึงอยู่นี่เอง
เออไปแล้วเดี๋ยวหาดูในตู้เย็นเองแหละ
นะ
เดี๋ยวหาทำในตู้เย็น
ทำเผื่อกูด้วยนะเดี๋ยวกูรีบมา
ได้ถ้าเกิดไม่
พอดีกูไปใกล้ๆกูไปของสีนี่เอง
ถ้าเกิดไม่พอเดี๋ยวไปหาซื้อร้านเนี่ย
อืม
ตรงนี้ใกล้ๆเอง
ไม่ว่ากันนะเออร้านเจ๊น้ำไปเอาเลยอยากได้อะไรกินอะไรไปเอาเลย
เอาเอาทุกทั้งร้านเลยได้ไหม
กู กูชอบไอ้นี่กูชอบเอ่อ เอ่อผัดกะเพราแหนมซื้อมาด้วย
แหนมใช่ไหม
เออทำเผื่อด้วย
ได้ได้ได้ รอแหนม
แล้วจะตื่นมันจะทำไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลุกมันเอง
จิ๋วมันทำอร่อย
เดี๋ยวปลุกมันเองมันทำ
เอองั้นกูไปก่อนกูไปก่อน
เออ นานป่ะถึงชั่วโมงป่ะ
ประมาณชั่วโมงกว่าเดี๋ยวกลับมา
ได้ได้ได้โอเค
โอเค
เจียว เจียว ไอ้เจียว
ไม่อะไร
ตื่นเลยทำกับข้าวกิน หาดูในตู้เย็นก่อนมีอะไร
ทำอะไร
มันไปทำงานเผื่อมันมามันโมโหหิวมันร้อนด้วย ช่วยกันทำกับข้าวแหนมแหนมก็ชอบผัดกะเพราแหนมอะไรของเขาไม่รู้
โอ้ย อันนี้ ไปดูที่ในตู้เย็นมีป่ะ
ไปดูดิ กูบอกมึงลุกเลยแต่ก็ไม่ไม่มีก็นู่นร้าน
เดี๋ยวมึงให้กูเหยียดขี้ค้านก่อนได้ไหม
เหยียดขี้คานขี้เกียจขี้เกียจไปดูนี่ก่อน
โอ้ย
มีอะไร มาช่วยกันดูหน่อยดิ
มีอะไรกิน
แต่ไม่รู้เลย
อ่ะไม่มีเบียร์เหรอ
โอ้ให้ทำกับข้าวกินเบียร์
ถอนเลย
เบียร์น้ำโยเกิร์ตมีแต่พวกนี้
เออ ร้านค้า
ต้องไปร้านค้าแล้วแหละ
ร้านค้าปะ
ไม่มีมีแตงมีแต่แตงมะนาวสองลูกสามลูกเอง เดี๋ยวไปหาใส่เสื้อก่อน เฮ้ย ร้อนก็ร้อนจะให้เดินไปอีก
เอ้ย
ใส่เสื้อก่อน
ทีวีเอาไว้กับพี่อะไรเปิดไม่ได้เนี่ย
เขายังไม่เติมเน็ต เขายังไม่เติมเน็ต มึงอ่ะมัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ อีกชั่วโมง มันก็มาถึงแล้วกูจะมา กาแฟนี่นะ
อ่ะเอาเอาเกือบได้ไปไหน
ไม่มีเกือบน้อยไหน ได้แล้วเนี่ยเดินไปใกล้เนี่ย แต่ตู้เย็นไม่มีอะไรเลย
ปิดประตู
ไม่ต้องปีนหรอก ไม่มีขโมยหรอกไม่มีทองหรอก ตู้เย็นยังดูไม่ได้เลย เอ้ยทีวีไม่ตู้เย็นเดี๋ยวไป
โอ้ย ขนาดฝนมันหยุด เออ สังงอกสังแงก
ร้อนด้วย เร็ว
เดินเล่นๆไปสิเดี๋ยวค่อย
ไม่ต้องเล่นๆแล้ว
จะรีบไปไหนมันหิวอยู่
มีเวลามีเวลาไม่เยอะ
เฮ้ย
ถึงแล้วไป เจ้าของร้านอยู่เอาอยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่จ้า
ของร้านอยู่มีอะไรบ้างครับ ของในครัวมีอะไรบ้างเอ่ย
มีหมู มีไก่
แหนมนี่ไงแหนม
แหนมก็มี
เขาสั่งอะไรไหมแหนมไหมอ่ะแหนมผัดกะเพรา
เออไปดูไปดู มีเห็ดด้วยมีโอ้มีทุกอย่างเลย
นี่กระปุ้น
เอาสามลูก
เอาป่ะ
สามลูก
จะน้องเส้นบ่
แตกแล้ว เอาเอาเอาที่เขาเอาที่เขาสั่งดีกว่าเดี๋ยวกินไม่หมด
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวหนีบคอนะ เชี่ย
นี่ก็เปิดก็เปิด
เดี๋ยวอยากไปใช่ไหม
เปิดได้ไหม
เบิด
ทำไมไม่บอกแม่อ่ะบอกว่าจะมาถ่ายแม่ค้าจะได้แต่งตัวสวยๆบ้าง
จะไปหาข้าวกิน
นี่ไงแหนมนี่ไง
หาข้าวกิน แม่นบ่เนี่ยไม่ได้แหนมเนี่ยเลยนี่
อันนั้นแหนมหมู
เอาบ่โอ้ยทางเลย
เฮ้ยแม่ค้าพูดอีสานได้ด้วย
เอาโถ่
แม่ค้าคนอีสานคนอีสาน
เฮ้ยคนชั้นสูง
นี่ไม่เอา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 โอ้ยเขากินคนเดียวก็หมดแล้วตัวอย่างก็ควาย
เอาแล้วนี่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 กับแก้ม
ยังไง
กับแก้มนะสม
อ๋อ
เนี่ย
วางไว้ที่ละเออ
เออโอ้ย
อันนี้ไหม
หมูอย่างหมูสับอ่ะ
เดี๋ยวไว้แล้วมันนั่นน่ะเดี๋ยวเขาทำกินเองเลยมึงก็หยิบบ้างดิไอ้ให้กูหยิบอย่างเดียวมึงก็มีแขนเหมือนกูเนี่ยเอ้าวางนี่โน่น
นี่เอาปูอัดไหมปูอัด
กูอัดเดี๋ยวมันมันมีไอ้นี่อยู่
เอาปูอัดปูอัดเอาหยิบ
วาซาบิไม่ยุ่งก็หยิบเองดิโอ้ยจะแดกเลย
อ่ะหยิบสิ
มึงก็หยิบมึงก็มีแขนเหมือนกูนี่แหละ
หยิบสิ
เดี๋ยวหาผักก่อน กูว่าหยิบถึงเนี่ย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 
เฮ้ยอย่าเยี่ยมดิ
เนี่ยหยิบมามึงหยิบหยิบหยิบไม่ได้เอี้ยมหรอก
อย่าอย่าเยี่ยมอย่าเยี่ยม
วาซาบิก็มี
ไอ้สัส อย่าไอ้ทำไมกูได้ครึ่งเดียว
โอ้ยเวลาแดกก็แดกจังเลย
เอาสิเก็บแล้วกูไม่ถึงเหรอ
ไอ้กูหมดที่มันจะ
คนอย่างกู มีปัญญาแดกอะ
เออนะ
กูเหนื่อย
เออทำเองแม่งไอ้เหี้ยมันใช้แต่คนอื่นคนอื่นไอ้บ้านี่ ติดนิสัยแล้วเวรแท้ๆเดี๋ยวไปหาผักก่อน
โอ้ยเจ็บหน้าท้องไว้เมื่อกี้
กะเพรามียังกะเพรายังไม่มี
นี่เรามีอยู่ในตู้อยู่
ไม่พูดถึง
เอาอันนี้
นี่ไง ถั่วฝักยาวใส่ผัดไอ้เนี่ย
ไอ้ไอ้
ไอ้หมูกรอบ
ไอ้ไอ้
หมูหมูสามชั้น
ไอ้ไอ้หมูสามชั้นไงพริกแกงเรามีปะล่ะ
เออ พริกอย่างนี้
นี่ไง
นี่ นี่นี่ เดี๋ยว เอาไอ้เอาเครื่องดื่มด้วยนะเครื่องดื่มเดี๋ยวไปส่งผมด้วยนะ
ให้
ไปส่งแล้วเดี๋ยวไปเก็บตังค์กับเสียหนึ่งเขา
เดี๋ยว ไปเก็บตังค์กันจะหนึ่งจะขึ้นมาประมาณ
เอาเก็บกับพี่บิลลี่ไม่ได้หรอ
โอ้ย
ดูดูสภาพที่แต่งตัวมา
อะ
ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา
เพิ่ง เพิ่งตื่นมาด้วย
อันนี้เก็บกับเสียนี้ละกัน
เออเสียจิ๋วอะ
เสียใครจะบังกันไป
นะเสียเจียว
เอ้ยพริกเอายังพริกอ่ะ
เดี๋ยวไปส่งด้วยนะครับ
ได้ได้เดี๋ยวไปส่งให้ค่ะ
ครับเดี๋ยวไปเก็บตังค์กับเสียหนึ่งอีกประมาณนักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเข้ามา
ได้เลย เดี๋ยวมีค่าชาร์จด้วยนะค่าบริการ
ค่าชาร์จเดี๋ยวหอยหอยหอยดองขวดหนึ่ง
โอเคโอเค
เดี๋ยวอย่าของเขาด้วยว่า เอ๊ะตกลงเราเอาพริกไปยังเนี่ยเออพี่น้ำดูให้ด้วยขอครบ
ได้เลย
โอเคนะครับเดี๋ยวไปส่งผมด้วยเด้อ
ได้เลยค่ะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณครับเดี๋ยวอย่าลืมนะไปส่งด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวไปส่งให้ค่ะ
นี่ นี่
เดี๋ยวชื่อร้านเลยนะ
นี่ นี่ในหมู่บ้าน ไอ้ ป๋ากินร้านทานนี่เข้ามาในหมู่บ้านมีร้านนี้ร้านเดียวของอร่อย
ใช่ก็
ไม่ใช่ของอร่อยของเยอะมาก
ของของเยอะคล้ายๆบอกว่าเอาเซเซเว่นสองอ่ะพูดง่าย
ของเยอะมากนี่ อ่ะ ชยานิดมินิมาร์ทนี่ไงโอ้โหเดี๋ยว
ก็เหมือนสาขาเซเว่นแหละ
ไม่ต้องหรอกเมื่อกี้เข้าไปกูยังหลงเลย เยอะจัดมี
นั่นแหละก็มีอยู่ร้านนี้ร้านเดียว
มี มีหมูไม่เป็นไม่ไก่มีมีมีหมดทุกอย่าง
ในใน
ในหมู่บ้านนี้
ในระแวกนี้นะ
หมู่บ้านนี้เลยแหละ
ระแวกนี้ เออบ้านนี้
แต่เขาส่งตามเขาเขามีเขามีเขาก็ส่งตามบ้านด้วย
ก็ก็ส่งก็ส่งตาม ไม่เขามีเบอร์โทรด้วยไงนี่ไง
อืม
เบอร์โทรก็มี
ไปไปไป
ไป
ร้อน
เดี๋ยวเขาไปส่งไปต้องเดินกลับอีกใช่ไหม
อืม
อ่ะซื้อมาแล้วก็ทำนี่
เดี๋ยวทำอะไรก่อนเอาวันนี้แหนม
ก็แหนมไง
นี่ใบกะเพรา
แป้งก่อน นี่น้ำมัน
พริกเออพริกไอ้ไอ้มันสำปะหลัง
ชูรส มึงสวัสดิ์หลังพ่อมึงเลย
ก็เขาทำมาจากมันสำปะหลัง
ใช่เปล่า
เออเชื่อ
มึงส่งเดชนะมึง
เนี่ยกูอินุมาโตะ
นี่เขาเรียกว่าผงนัว เอามานี่ก่อน
แล้วถั่วนี่มาทำอะไร ตำเด้อ
ไหนไว้ผัดกะเพราหมูสามชั้นผัดกะเพราถั่วผัดพริกแกงถั่ว
อ๋อสามชั้นเราอยู่ในในตู้อยู่
ไอ้หยิบดีดิเร็ว เขียง
ไม่ได้กินแล้วมึง
อุ้ยอีกแม่ง เดือดร้อนกูอีกแล้ว
เอามีดไหมว่าเอาโคกลงมาสากตำพริก
ระวังเนี่ย โอ้ย
เอาเอาโคกเอาสากลงมา
จากมันต้องปีนอีกใช่ไหมเนี่ย
อืม
เอามาทำไมอ่ะ ฮะ
ฮะ
เอามาทำไมเนี่ย
เอาโคกมาด้วย ตีหัวมึง
แตกแตก
ของเขาแตกเลย
โอ้ยมันมัน
เอา
ไอ้ยี่สองคนจะขึ้นคอก็ไม่ได้ วางไว้
เดี๋ยวไม่ได้เอากระเทียมญี่ปุ่น
ไหนอ่ะ
นู่นถุงกระเทียม
โอ้ย
เอาทำไม
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกนะ
เออ
อยู่เฉย หนึ่ง น้ำปลา
เอาซอสน้ำมันอะไรลงมา
เอาวางนี่กัน ตกแตกซะเนาะแน่ ขาเขียว
เออ เอ๊ะทำไม ครัวเราไม่เหนื่อยอย่างนี้วะ
ไม่เหนื่อยหรอก
อยู่อยู่ห้องเราไม่เหนื่อยอย่างนี้เลย
เพราะ ของเรามันเตี้ยไงของเรามัน ครัวมันเล็กครัวมันต่ำอันนี้มันสูง
ไอ้ยังไม่ทำแล้วใหญ่แค่เด็ดพริกกูก็เหงื่อแตกแล้ว
เอานี่ก่อนเดี๋ยวทำไปก่อนถอดเสื้อก่อนไม่ไหวแล้วร้อน
เผ็ดพ่อแล้ว เฮ้ยยี่ยี่สิบเมตรไม่เผ็ดก็ เราทำต้องเก็บความสะอาดด้วยไม่ทำเลอะเทอะเดี๋ยวผมตามพริกพี่หั่นแหนมนะ หั่นแหนมใส่จานเอาจานมาหั่นแหนม
ไม่บอกทีเดียว อันเดียวพอไหมเนี่ย
บ้าเอา สามอันก็สามอัน
เอาจริงๆหมดจริงเหรอเนี่ย
เออ
มันเยอะนะ
โอ้โหตัวอย่างควาย
อย่าแรงมากแรงมากมันเผ็ด ล้างกระทะเลยเดี๋ยว
ล้างเลยกูล้างมาถึงอ่ะเอาอ่ะ
เดี๋ยวล้างแล้วก็ เดี๋ยว
เอ๊ะล้างใบกะเพราด้วย
เดี๋ยวก็ทำผัก
โอ้ยหิวข้าว เสร็จกันยังเนาะสองหนุ่ม โอ้โหย ยังไม่เสร็จกันเลย
ก็นี่ไงเสร็จแล้ว
กูหิวจะตายหายแล้วอะไรของพวกมึงวะเนี่ยฮะกับข้าวไอ้ที่อ่ะกูบอกว่าชั่วโมงนึงทีนี้เกือบสองชั่วโมง
เอาก็ตำพริกแกะแหนมไม่แกะกะเพราแล้ว
แล้ว หุงข้าวยัง เออข้าวหุงแล้วแล้วกับข้าวอ่ะ
แล้ว แล้วอ่ะ ก็เนี่ยยังไม่ทำ
ทำอะไรเนี่ย
อ่ะเอาจะกินกะเพราแหนมไหมเหรอ
ไม่ใช่ไอ้แหนมที่เอามาผัดกะเพราอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะ
มันเป็นแหนมกลมๆ
ก็ไม่รู้ก็ซื้อ
แต่แหนมเนี่ยสำหรับทอด
ก็นี่ก็ทอดก็ได้นี่
นะ
แล้วกะเพรากะเพราที่
มันไม่อันนี้ตอนนี้อะไรกูกินได้หมดแต่ ทำไมไม่เสร็จสักที
จะจะจะเดี๋ยวโอ้โหบอกว่าพวกกูจะปีนเอาเครื่องเนี่ย
เดินไปเดินมาอีกอะ
เนี่ยเอาเก้าอี้มาปีนเอาเครื่องเนี่ย
เราต้องปีนเอาเลยใช่ไหม
ก็เครื่องมันอยู่นู่นน่ะ
เครื่องมึงเอาไปสักไกลเลย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปทำงานต่ออีกเอาไม่เป็นไรกูทำเองไปกูพึ่งพาที่อะไรไม่ได้กูทำเองไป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 รอกินไปไป
ไหนแน่กูสาดตำพริกให้ด้วย
นั่นไง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่มีคน
ไอ้กูบอกว่ามึงล้างกระทะมึงไม่ล้าง
ไปไปไป
ปล่อยมันล้างเอง
ไปเลย
เออ
เออ เดี๋ยวแดกเบียร์รอเนี่ย
แม่งอยู่บ้านไม่ได้ช่วยเที่ยอะไรเลย เออเล่นแต่โทรศัพท์ดูแต่ทีวี ตายนี่แบบนี้กู
ยังไม่ทันแก่แล้วบ่นที่หาย
เดี๋ยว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 กูจะหักเงินเดือนเดี๋ยวก่อน
ทีวีเหี้ยอะไรโทรศัพท์เหี้ยอะไรโทรศัพท์คุณได้ทุกวันเนี่ย
อันนั้นของกู
เตาตัวเนี้ยมันก็ทำไม่ถึงไอ้เขี้ยวตัวนี้ก็บ่นกันตัวเนี้ยมันก็ เออกูบอกก็ไม่ถึงทำกับข้าวไม่ได้ซื้อเตาแคะมาให้ มึงก็ยังไม่ทำกันอีกโอ้ยเอ้ย
ไม่ซื้อสำเร็จรูปมาแล้วบ่นทำไมวะ
มันไม่อร่อยไง
ก็ทำให้แค่นั้นก็พอแล้ว
ก็ปรุงเอาเองไม่อร่อยก็ไม่ต้องอยาก
เออ
ที่บ่นนะ
หิวไงคนหิว
บอกเขาแล้วเขาแม่ไง
ไอ้เขี้ยวมึงตำพริกแค่อันนั้นตำอยู่หน่อยเดียวเนี่ย
กูใส่ยี่สิบเมตรนั่นน่ะ
จะเผ็ดไหมเนี่ย
ไม่รู้กูใส่ยี่สิบเมตร กูนับเป๊ะเลย ไม่อร่อยแค่เองที่มึงใส่ที่มึงใส่
เชื่อมันหน่อย แหนมที่แหนมที่เอาเขานิยมเอามาผัดกะเพราอ่ะมันเป็นแหนมชิ้นหน่อยกลมๆแหนมเนี่ยสำหรับปิ้งสำหรับย่าง ทอด
อ้าวก็คิดชื่อว่าแหนมนะ
เอาเอา อืมกลิ่นหอมอร่อยแน่
หอมแสบตาด้วย
อ่ะ เฮ้ยจะกินกันไหมเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
ก็
กินข้าวกันไหม
เออเดี๋ยวกิน
ฮะ
เดี๋ยวกิน
จะกินกันไหมจะกินกันไหมเนี่ย
อะไรนะ
ถ้ากินไปคดเองกูไม่คดให้แล้วกูหิวกูจะรีบไปทำงาน
เอ้า ก็ หิวก็กินไปเลย เดี๋ยวกูไปคดเองข้าวแต่
เออไปคดเองเลยไปไปไปคดเลยไป
เนี่ยแต่ตอนนี้กูยังไม่หิว
ไม่กินใช่ไหมกูได้กินก่อนกูจะไปทำงาน
กินไปเลยกูจะกินยอดข้าว
เออเอาแล้วแต่มึง อ่ะนะครับวันนี้ผมฝากบ้านสองคนดูแลกันปกติก็อยู่ที่นี่แหละแต่วันเนี้ยทุกทีผมจะต้องทำกับข้าวให้เขากินวันนี้ผมรีบเนาะเมื่อเช้านี้ต้องไปคลองสี่ เออก็สั่งไว้เฮ้ย
เนี่ย มึงโทรสั่งมาไม่ใช่เหรอ
นะ
มึงโทรสั่งทุกครั้งเลยมึงต้องไปมึงเดี๋ยวมา
เอออันนั้นสั่งกินมันไม่อร่อยไง
เออ
สั่งแอปต่างๆมันไม่อร่อยนะครับก็เลยให้สองคนที่ทำให้กินผมกดว่าผมหายไปชั่วโมงกว่ากลับมายังไม่ได้อะไรเลยได้แค่อะไรนะมีมีบิดกะเพราไว้มีตำพริกไว้แล้วก็แหนม อ่ะไม่ว่ากันนะครับอ่ะ หิวจริงนี่หิวจริงเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อกูว่ามึงต้องหิวด้วยแหละเนี่ย
กินไปเลยมันเกิดโมโหหิวจะบอกไง
ไม่กินแน่นะ อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้มันไม่มีอะไรมากเนาะเขาเรียกว่าใช้ชีวิตการเป็นอยู่ของพวกผมแต่ละวันแต่ละวันนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะถ่ายหรอกเพียงแต่ว่า นึกไปนึกมาเอ้ยไอคอนเทนต์นี้ดีไหมเนาะว่าสองคนเนี่ยทำข้าวกินแล้วกันให้ผมกินแล้วกันเนาะอ่ะไม่ว่ากัน <coughs> ฝากไว้ด้วยครับบ้านนี้ดีชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับฝากติดตามแล้วก็
บิลลี่จะไปไหน
ท่านที่มาดูนะครับขออย่าให้ดูเฉยๆเนาะโปรด
รีบไปไหน
กดติดตามให้ผมด้วยเนาะนะครับมันจะได้เป็นกำลังใจนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับมีแรงผลักดันทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ก็หยิบยกมาแค่นี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับประกันชีวิตเนาะเมืองไทยประกันชีวิตของ เจ เอ นะครับก็ตามนั้นเลยเบอร์โทรก็โทรหา เจ เอ ได้เลยนะครับเมืองไทยประกันชีวิตแล้วก็ท่านใดมองหาวัสดุสร้างบ้านเนาะก็อย่าลืมนะครับไตรวิทย์วัสดุก่อสร้างนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจเนาะที่จะหาวัสดุก่อสร้าง
บิลลี่ไปไหน
ราคาไม่แพงนะครับมาตรฐานตรงจากโรงงานไตรวิทย์วัสดุก่อสร้างแล้วก็อีกอีกอ่าอีก อะไรเนี่ยกินไหม
อิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังกูยังไม่ได้กินเลยอ่ะอีกตัวครับท่านใดสนใจจะสร้างบ้านนะครับบริษัทบ้านดีๆสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดนะครับคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ